สวัสดีครับผมอาจารย์สุวิทย์ชูจินดาครับวันนี้ก็มาพบกับรายการช่วยช่างชี้แนะกับบลูสโคปวันนี้จะมาพูดกับคลิปที่เราทิ้งท้ายไว้ว่าจะมีการติดตั้งเสาติดตั้งครอบทรงนอร์ดิกยังไงจริงๆแล้วบ้านทรงนอร์ดิกเนี่ยจะเป็นผนังหรือหลังคารูปลอนหรือวัสดุที่เอามาปิดทับเนี่ยบางทีบางหลังเนี่ยอาจจะเป็นแม่ท่อนชีทลอนนี้นะครับที่เราเรียกว่าลอนสแนปล็อก หรือลอนสแตนดาร์ดหรือลอนอื่นๆที่อยู่ตามท้องตลาดที่เขาขายกันอยู่หรือบางหลังเนี่ยอาจจะเป็นผนังคอนกรีตก็ได้แต่สําหรับหลังนี้นะครับผมเอาลอนสแนปล็อกมาติดตั้งไว้แล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการติดตั้งครอบทุกหยุดให้พวกเราดูนะครับยกตัวอย่างหลังนี้ที่หลังคาจะต้องมาเจอกับผนงังถ้าเราไปเจอลักษณะลู่ทรงแบบนี้นะครับเราต้องทําผนังให้เสร็จก่อน นะครับจะเป็นผนังแมทัลชีสหรือผนังคอนกรีตก็แล้วแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเรากําลังจะเอาแผ่นหลังคาเนี่ยมาวางบนแพลชชิ่งอันนี้สมมติว่าติดตั้งผนังเสร็จแล้วเนาะทีนี้เวลาเราจะติดตั้งครอบเราต้องสร้างจากเสาไปหาหลังคาเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งเสาดูนะครับนี่ติดตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับเอาน้องจับฉากดูซิจับฉากทั้งบนและล่างบางทีเราอาจจะต้องดึงชิ้นงานมาหาฉากด้วยนี่คือพิธีการติดตั้งเสานะครับมันได้เหลี่ยมกัน ก็จะต้องยิงเป็นช่วงๆนะครับที่มีแปรถ้าเรายิงหัวท้ายอย่างเดียวถ้าเกิดว่าระยะของมันกว้างเกินนะครับมันก็จะไม่แนบสนิทกับผนังเราต้องยิงให้อยู่ในแนวเดียวกันทุกระยะนะครับต้องมีที่มาที่ไปหลังจากเราติดตั้งตัวครอบเสาเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่เราติดตั้งไปเนี่ยมันได้ฉากข้างบนและข้างล่างได้ฉากทั้งทั้งสองจุดเลยหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มไปติดตั้งตัวครอบใต้หลังคาแล้ว วันนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะตัดบ,บาาจริงๆแล้วข้อตัวนี้มันมีหลายแบบจุดสําคัญก็คือตัวรองใต้หลังคาเนี่ยนะครับมันต้องอยู่องศาเดียวกับความลาดเอียงของโครงสร้างนะครับถ้าเกิดเราใส่ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวของโครงสร้างมันก็จะเกิดการโค้งตัวทําให้เวลาเราติดตั้งมาแล้วนะครับปลายยื่นของหลังคาเนี่ยมันจะไม่มาจบกับ ผนังที่เกิดความสวยงามได้ปลายเนี้ยนะครับต้องอยู่เสมอกับรูปและต้องไม่สะดุดอย่างนี้หลังจากนั้นจุดนี้กับจุดนี้นะครับหรือทั้งหลังเนี่ยต้องอยู่ระนาบเดียวกันหรือได้แนวเอ็นนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเาหลังคาขึ้นมาทาบอ่ายกแผ่นหลังคาขึ้นน,นี่เห็นไหมครับปลายของหลังรอนเนี่ยนะครับมันสูงเวลาเรามองไปแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นขาดอยู่เานเซน,เนนะครับสองฝั่งวัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันมีร่องของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ไปตัดปลายจมูกตรงนี้ให้พวกเราดูว่าตัดยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับวัดจากตรงนี้มา3มเซนต้องละเอียดนะครับตรงนี้ต้องละเอียดแล้วนี่ได้เส้นนี้แล้วจุดนี้แหละนะครับลากขึ้นมาให้มันพันมาที่หลังรอนอย่างนี้นี่พันรอบเลยเห็นไหมครับตอนนี้ผมได้ระยะเส้น3มเซนผมจะตัดจากมุมนี้เข้ามาหาปลายแหลมของหลังคานะครับเพื่อส,สร้าง มุมมันเห็นไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับเส้น3เส้นอยู่นี่ก็ลากขึ้นมาหาเจอกันอย่างนี้หลังจากนั้นผมจะสาธิตการตัดให้พวกเราดูการไกลอย่างที่บอกเน้นย้ำอีกทีนึงมี2ตัวคงซ้ายและคงขวานี่ผมจะเริ่มตัดแล้วเห็นไหมชิ้นที่ผมจะทิ้งเนี่ยมันมันลอยขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันเผยขึ้นมาแล้วนี่งานให้ดูนะเห็นไหมครับนี่หลังจากนั้นตัวนี้ผมก็มาตัดฝั่งนี้เลยนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนกันไกลบ่อยเห็นไหม ตัดได้ทั้งสองฝั่งเลยเอานี่ออกเสียปึ้งเห็นไหมครับหลังจากน,นั้นมุมนี้เอากันไกลโค้งขวามาใช้ให้เห็นชัดขึ้นไปอย่างช้าๆปึ๊บปึ๊บเฟิบกระไยได้มุมอย่างนี้แล้วพวกเราดูถ้าเราอยากตัดอันนี้ออกโดยให้ชิ้นงานสวยทำไงครับจิ้มตรงไหนก็ได้ทที่นี่เบแล้วเราก็มาเลี้ยวนี่มันต้องมีวงเลี้ยวของมันนี่เห็นไหมเฟ๊บ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเห็นไหมมันโค้งว,าว้ามาอย่างนี้แล้วฝั่งนี้เป็นกไกลโค้งขวาดูเบรบครับเห็นไหมนี่เราได้ตัดชิ้นงานออกเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราเอาชิ้นเนี้ยไปติดตั้งนี่เราตัดเสร็จแล้วเห็นไหมครับปลายก็จะแหลมเห็นไหมครับวางดูนะครับวางทา่าดูเห็นไหมครับแนบสนิทกับหลังครอบเลย จุดนี้แหละนะครับที่เพิ่มความสวยงามการตัดแบบนี้ข้อดีของมันนอกจากความสวยงามแล้วนะครับก็ยังช่วยละอองฝนละอองฝุน่นหรือแมลงนะครับที่จะเข้าไปใต้หลังคาเนี่ยนะครับมันช่วยได้เยอะเลยสมมุติว่าเราติดตั้งหลังคาเสร็จหมดแล้วนะทีนี้เราก็จะมาเริ่มตัดบากเราต้องการตัดบากให้เข้า ท้องรอนนะครับตัดบาดยังไงนะครับเนเหลี่ยมของเสาไม้เราก็ทาบมาให้มันอยู่เส้นแกนเดียวกับเสานี่แหละนะครับนี่เห็นไหมได้แล้วเห็นไหมสันเล็กๆเ,เนี่ยมันก็จะต้องขีดขึ้นไปต่อไปนี่เห็นไหมสองเส้นให้มันคู่ขนานไปกับทางสันของหลังรอนหลังจากนั้นเราอาตัวนี้จิ้มไปที่ท้องรอนนี่จิ้มไปแล้วก็พิงเข้าไปตรงไหนที่ไปแตะจุดนั้นคือจุดที่เราต้องขีดเอียงไปหากันเห็นไหมครับทําแบบนี้ไปทุกๆหลังรอนของผน,นังถ้าผมใช้กันไกลโค้งขวา มาตัดอันนี้ชิ้นนี้ผมจะต้องเอาทิ้งไงเพราะฉะนั้นชิ้นที่จะทิ้งมันต้องกระดกขึ้นอย่างนี้นี่เห็นไหมผมใช้กันกลถูกทางไหมครับถูกเห็นไหมมันขึ้นแล้วนี่นี่เห็นไหมหลังจากนั้นผมก็จะทําการหักชิ้นนี้ออกถ้าผมไม่หักออกเกิดอะไรขึ้นมันจะมาเพิ่มความหนาของเสานะครับพอเพิ่มความหนาของเสาปุ๊บเ,เวลามีครอบข้างนะครับของรางคามาวางปุ๊บมันก็จะหนาทําให้มันมันไม่สวยงาม ทางไกลข้างขวาผมมันต้องต้องมาตัดด้านซ้ายนี่พอเราดูนะครับดูอย่างช้าๆให้ไกลกันไกลไปสุดที่เส้นไหลกันนั้นก็เปลี่ยนกันไกลหรือถ้าใครมีเครื่องมือที่ดีกว่านี้ก็เอามาใช้ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมมองว่ากันไกลเนี่ยน,น่าจะเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดสําหรับการตัดบากตรงนี้อยู่เพราะามันละเอียดแค่จุดแรกเองเป็นไหมครับมีคําถามไหมถ้าตัดชิ้นนี้จากข้างล่างเล็วไปวางสวมมันจะลงไหมไม่แน่เสมอไป นะครับเพราะว่าระหว่างที่เขาติดตั้งผนังบางทีผนังอาจจะยืดหรือหดก็ได้เพื่อความละเอียดนะครับเพื่อความละเอียดของงานเราก็ทําไปแบบนี้นะครับนี่เป๊บเห็นไหมครับนี่2จุดสวยงามไหมครับเมื่อตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ได้แล้วตรงนี้เราต้องมาแก้ปัญหามันหักออกหรือตัดออกก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะยิงตัวนี้ล็อกไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ยิงล็อกไว้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะไปตัดอันอื่นเนี่ยมันอาจจะพะเยะได้นะครับเพราะนั้นเราต้องยิงไว้เป็นช่วงๆนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่คือเทคนิคในการติดตั้งครอบเพื่อเก็บปลายยื่นของหลังคาเน้นย้ำอีกทีข้อดีของมันคือเวลาฝนตกมาแล้วเนี่ย หลังจากฝนหยุดมันจะไม่ทิ้งคราบดําไว้ที่ผนังครับตรงนี้สําคัญมากเดี๋ยวผมจะติดตั้งครอบข้างเพื่อที่จะให้มันมาจบกับครอบเสาก่อนติดตั้งครอบข้างเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าไอตัวเนี้ยนะครับมันขนานไปกับโครงสร้างหรือไม่จุดต่างๆช่องเปิดต่างๆเนี่ยมันแนบสนิทกับแฟลชชิ่งที่เราได้ทําขึ้นตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่านี่เอาครอบข้างขึ้นมาถ้าผมไล่สเต็ปผมตั้งเสาเสร็จผมก็มาขึ้น ครอบข้างครอบข้าง,างเปลี่ยนเหมือนคานตอนนี้ผมกําลังจะให้จบอย่างสวยงามจุดสําคัญอันแรกเลยนะครับผมก็จะรู้หน้ากว้างของตัวนี้ก่อนเพราะว่าผมจะต้องเอาตัวนี้มาปิดทับกับตัวสีสิงเนี่ยผมจะวัดดูกี่เซนอ่าเก้าเซนผมก็จะวัดมาที่9เซนขีดที่9เซนแล้วหลังจากนั้นผมก็มาวางให้เส้นที่ผมขีดเนี่ยให้ตรงกับเหลี่ยมของแฟลชชิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้หลังคาผมก็จะต้องวัดจากเส้นนี้เข้าไป3มเซนผมก็จะวัดเข้าไปที่3มเซนจะเริ่มขีดเหมือนเดิมหลังจากนั้นผมก็จะตัด บาดนะครับตัดบาดนี่หลังจากนั้นผมก็จะขีดมุมเฉียงมาหากันอย่างนี้พอเราดูนะปึ๊บนี่จะได้มุมเฉียงจากเส้นที่3มเส้นแล้วก็มาหาเส้นที่ผมขีดให้มันมาเจอเหลี่ยมนี้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วหลังจากนั้นผมจะเริ่มตัดนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับเนื่องจากมันพับอยู่แล้วมันก็ง่ายวิธีการหักก็คือหักมาทางด้านที่นี่ชิ้นงานมันยืดอยู่แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเริ่ม เอามุมนี้เข้ามานะครับมุมนี้เข้ามาให้มันตรงก,กันกับเส้นที่ผมขีดรอไว้นี่ป๊บหลังจากนั้นผมได้มุมเหมือนกันเลยเห็นไหมครับนี่ผมได้มุมเหมือนกับจมูกของหลังคาที่ผมตัดรอไว้แล้วตรงนี้ผมก็เอาไปสวมเข้ากับนี่หลังจากเราตัดฝั่งนี้เสร็จแล้วเ,เราก็ต้องมาเอาเหลี่ยมฝั่งนี้ก็คือเหลี่ยมเสาเนี่ยนะครับเหลี่ยมเสาเพื่อที่จะไปตัดปีก ตัดแล้วนะครับหลังจากนั้นตัดเปิดนี่หลังจากนั้นเหมือนเดิมผมก็หักออกมาเสียน,นี่เห็นไหมครับหักออกมาแล้วอังนั้นผมก็จะมาตัดฝั่งนี้นะครับนี่เหมือนเดิมนะครับผมก็จะหักชิ้นนี้ออกนี่หน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้แหละถูกตัดทั้งสองฝั่งแล้วสังเกตนะครับสังเกตว่าตัวนี้แนบสนิทกับหน้าเสาดานในแล้วหลังจากนั้นเราเริ่มจับดิงการขีดนี้มันต้องเป็น แนวเดียวกับเหลี่ยมสองนอกเส้นนี้กับสันนี้ตรงกันไหมผมก็จะเอากันไกลจะเริ่มตัดแล้วนะนะครับเส้นที่ผมขีดผมจะตัดตามเส้นนี้ใจเย็นๆนะครับตรงนี้เพราะเราต้องโชว์คมตัดด้วยนะครับนอกจากถูกแล้วคมตัดต้องเรียบสนิทนะครับหักมันการหักเนี่ยมันจะได้เส้นที่เราตีไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับหักเข้าไปปึบ๊บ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 ถ้าให้ดีนะครับชิ้นนี้กับชิ้นนี้ นะครับเป็นสีเดียวกันจะดีมากวันนี้เป็นการถ่ายทําผมต้องการที่จะให้เราเห็นว่าจุดนี้คือเป็นตัวเอามาเบรกน้ํานะคือให้มันเห็นความแตกต่างถ้าหากพวกเรามีจุดไหนที่สงสัยนะครับให้คอมเมนต์เข้ามานะครับและถ้าถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์ด้วยแล้วก็คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างปัญหาเรื่องสนิมจุด นะครับที่ผมรับปากไว้ตั้งแต่คลิปที่ผ่านๆมานะครับเดี๋ยวผมจะมาทําแล้วก็มาสาธิตการเอาสนิมออกให้พวกเราดูอีกครั้งนึงนะครับอย่าลืมนะครับ